ธรรมชาติ สิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างชีวิต อาณาจักรแห่งพืชพันธุ์และสัตว์โลก ทะเล ป่า ภูเขา ล้วนเกิดจากธรรมชาติ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ และวันนี้อับดุลจะมาพูดถึงเกาะที่เกิดจากการสะสมตัวของลาวา นั่นก็คือเกาะกาลาปากอส ที่หลายๆคนอยากลองไปเที่ยวสักครั้ง กับ ห้า เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกาะกาลาปากอส ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง กาลาปากอส ดินแดนพิศวง หมู่เกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิกแห่งนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องของสภาพอากาศ ทรัพยากร หิน ดิน แร่ น้ำ รวมไปถึงเหล่าบรรดาสัตว์หายากที่มีวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง โดยหมู่เกาะกาลาปากอสเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเอกวาดอร์ อยู่ไกลจากชายฝั่งเอกวาดอร์ประมาณ เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร เป็นหมู่เกาะที่อยู่บนเส้นศูนย์สูตรและในมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้มีกระแสน้ำไหลผ่านสามสาย คือกระแสน้ำอุ่นจากทางด้านเหนือ กระแสน้ำเย็นจากทางด้านใต้ และกระแสน้ำเย็นจากที่ลึกจากทางด้านตะวันตกของหมู่เกาะ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ตามประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ชาลส์ ดาร์วิน ได้เดินทางมาแวะที่หมู่เกาะกาลาปากอส โดยพักอยู่ในหมู่เกาะนี้ ห้า สัปดาห์ และได้แวะที่เกาะใหญ่ สี่ เกาะ โดยใช้เวลา สิบเก้า วันในการเก็บสะสมตัวอย่าง และสังเกตลักษณะทางพฤกษศาสตร์และสัตววิทยาของที่นี่ ดาร์วินเรียกหมู่เกาะแห่งนี้ว่า ห้องปฏิบัติการวิวัฒนาการที่มีชีวิต ความหลากหลายและแตกต่างของสิ่งมีชีวิตในหมู่เกาะนี้ ทำให้ดาร์วินได้ความคิดเรื่องการคัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาติและทฤษฎีวิวัฒนาการ และเมื่อชาลส์ดาร์วินได้ตีพิมพ์หนังสือกำเนิดพงศ์พันธุ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง จึงทำให้ผู้คนรู้จักหมู่เกาะกาลาปากอสกันมากขึ้นนั่นเอง สอง เกาะอิซาเบลา เกาะใหญ่ใจกลางกาลาปากอส หมู่เกาะกาลาปากอส ประกอบไปด้วย สิบแปด เกาะหลัก และ สาม เกาะเล็กๆ สิ่งที่โดดเด่นของเกาะนี้ก็คือ พื้นผิวขรุขระที่เกิดจากภูเขาไฟ ปล่องภูเขาไฟ และหน้าผา โดยเกาะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเกาะอันเบมาล หรือเกาะอิซาเบลา ที่มีความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ครอบครองเนื้อที่เกินครึ่งของหมู่เกาะนี้เกาะนี้ตั้งชื่อตามพระนามของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งกัสติยา ผู้สนับสนุนการเดินทางให้กับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนั่นเอง จุดที่สูงที่สุดในหมู่เกาะนี้คือภูเขาอาซู โดยจะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า เมตร โดยหมู่เกาะนี้ยังมีภูเขาไฟที่ชื่อว่าภูเขาไฟวูฟที่ตั้งอยู่ทางด้านเหนือของเกาะอิซาเบลา ส่วนเกาะที่มีขนาดใหญ่รองลงมาก็คือเกาะอินดิฟาทิเกเบิลหรือเกาะซันตาครูซนั่นเอง สาม ภูเขาไฟวูฟภัยร้ายที่พร้อมปะทุ ด้วยความที่หมู่เกาะกาลาปากอสเป็นเกาะที่เกิดจากการสะสมตัวของลาวาจากภูเขาไฟเมื่อ เจ็ดถึงเก้า ล้านปีมาแล้ว ปัจจุบันยังคงมีภูเขาไฟที่มีพลังพร้อมปะทุหลงเหลืออยู่ด้วย นั่นก็คือภูเขาไฟวูฟที่ตั้งอยู่บนเกาะอิซาเบลาที่เคยปะทุมาแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเจ้าหน้าที่จากสถาบันธรณีฟิสิกส์แห่งเอกวาดอร์ได้ออกมาแจ้งแล้วว่าการปะทุนั้นทำให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยสูงกว่า สิบ กิโลเมตร และค่อยๆลอยไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของภูเขาไฟ และยังมีธารลาวาไหลออกมาอีกด้วย และแน่นอนว่าสัตว์ที่ชอบอาศัยอยู่บริเวณรอบๆอย่างอีกัวน่าหลายสายพันธุ์ ก็มีความเสี่ยงที่จะโดนการระเบิดของภูเขาไฟ และอาจส่งผลกระทบจนถึงขั้นสูญพันธุ์เลยก็เป็นได้ อย่างเช่นอีกัวน่าสีชมพู สัตว์หายากที่พบได้ในหมู่เกาะกาลาปากอสเพียงแห่งเดียวในโลก ที่ตอนนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ได้รับการประกาศให้เป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกด้วย สี่ ดินแดนแห่งสัตว์ดึกดำบรรพ์ แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงเกาะกาลาปากอส สิ่งแรกที่ต้องนึกถึงนั่นก็คือสัตว์สายพันธุ์ต่างๆที่มีวิวัฒนาการที่น่าประหลาดใจ และหาดูได้ที่เกาะแห่งนี้เพียงแห่งเดียวในโลก อย่างเช่นเต่ายักษ์กาลาปากอส ที่เป็นที่มาของชื่อเกาะกาลาปากอสอีกด้วย โดยเจ้าเต่ายักษ์สายพันธุ์นี้มีอายุได้ถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีเลยทีเดียว รวมไปถึงอีกัวน่าหรือนกหายากอีกหลายสายพันธุ์ ก็ล้วนเกิดมาจากเกาะแห่งนี้ ในปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวมากมายที่สนใจมาชมและได้ใกล้ชิดกับสัตว์เหล่านี้ และแน่นอนว่าเมื่อมีคนมากเข้ามามากขึ้น ผลกระทบที่ตามมาก็คือสัตว์จำนวนมากในหมู่เกาะนี้เริ่มจะมีจำนวนลดลง รวมทั้งวาฬและแมวน้ำขนเฟอร์ ซึ่งถูกจับจนเกือบสูญพันธุ์ เต่ายักษ์ก็ลดจำนวนลงอย่างมาก ซึ่งการท่องเที่ยวเมื่อก่อนมีข้อจำกัดเนื่องจากสภาพทางภูมิศาสตร์ที่แปรปรวน และอาจเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว แต่ปัจจุบันมีธุรกิจท่องเที่ยวที่กว้างขวาง โดยศูนย์กลางการบริหารหมู่เกาะกาลาปากอส ตั้งอยู่ที่เมืองปวยโต บาเกริโซ โมเรโน บนเกาะซานคริสโตบัลนั่นเอง จากปัญหาการลดลงของสัตว์บนเกาะนี้ทำให้หลายหน่วยงานพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการอนุรักษ์พันธุ์พืชและสัตว์ รวมทั้งสภาพนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมบนหมู่เกาะ นอกจากหน่วยงานของรัฐบาลเอกวาดอร์แล้วทำให้ปัจจุบันมีการวิจัยมากมายเกี่ยวกับเต่ายักษ์พวกนี้ และมีคณะกรรมการที่เรียกว่า Galapagos Conservation Trust ในกรุงลอนดอนที่พยายามอนุรักษ์สภาพทางนิเวศวิทยาของหมู่เกาะและเสนอให้เป็นแหล่งมรดกโลกอีกด้วย ห้า มรดกโลกกาลาปากอส แน่นอนว่าดินแดนที่อัศจรรย์แห่งนี้ได้ถูกตั้งให้เป็นมรดกโลกจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกโดยได้รับการคัดเลือกจากการที่เกาะกาลาปากอสเป็นที่ศึกษาค้นคว้าและเป็นตัวแทนของวิวัฒนาการสำคัญต่างๆในอดีตของโลกเช่นยุคสัตว์เลื้อยคลานยุคน้ำแข็งที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาความหลากหลายทางธรรมชาติบนพื้นโลกการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางธรณีวิทยาหรือวิวัฒนาการทางชีววิทยาและปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่กำลังเกิดอยู่เช่นภูเขาไฟเกษตรกรรมขั้นบันไดและยังเป็นแหล่งที่เกิดจากธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์หายากหรือสวยงามเป็นพิเศษเช่นแม่น้ำน้ำตกภูเขาและสุดท้ายก็คือเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพันธุ์พืชที่หายากหรือที่ตกอยู่ในสภาวะอันตรายแต่ยังคงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ซึ่งรวมถึงระบบนิเวศอันเป็นแหล่งรวมความหนาแน่นของพืชและสัตว์ที่ทั่วโลกให้ความสนใจอีกด้วย แต่ปัจจุบันหมู่เกาะกาลาปากอสถูกยูเนสโกประกาศเป็นมรดกโลกที่ตกอยู่ในอันตรายเพราะกำลังถูกคุกคามจากการรุกรานของมนุษย์การท่องเที่ยวที่ขยายตัวมากขึ้นตลอดจนการอพยพย้ายถิ่นโดยมีการแถลงการเอาไว้ว่าผู้โดยสารที่เดินทางมากับเรือสำราญที่ใช้เวลาอยู่บนเกาะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดการอพยพย้ายถิ่นของสัตว์เป็นจำนวนมากรวมไปถึงการสัญจรไปมาระหว่างเกาะต่างๆก็ทำให้เกิดผลกระทบตามมาอีกด้วย